BMW X5 สามสิบ ดี M Sport พร้อมลุยไปกับคุณทุกสถานการณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ ศูนย์รวมรถ BMW มือสอง และรถ demo car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน ต้องที่นี่เลยค่ะ โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ค่ะ มาพบกับ อา ไอ แบบนี้นะคะ จะต้องได้รับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ กันแน่นอนค่ะ และรถที่อายจะนำมารีวิวในวันนี้ค่ะ เป็นรถที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ สอบถามกันมาเยอะมาก ๆ ค่ะ ว่าโชว์รูม Europa Motor ของเรามีรถมือสองรุ่นนี้ไหม วันนี้ค่ะ พอได้รถเข้ามาใหม่ปุ๊บ อายรีบนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันเลยค่ะ คือรถ BMW X ไฟว์ สามสิบ ดี M Sport ค่ะ อยากจะดูกันแล้วใช่ไหมคะว่ารถที่นำมาให้ได้ชมกันวันนี้มีคันไหนบ้าง เริ่มจากที่คันนี้เลยค่ะ BMW X ไฟว์ สามสิบ ดี M Sport รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ความพิเศษคือเป็นรถประกอบนอกทั้งคันเลยนะคะ ว้าวมากๆเลย เลขไมล์ก็น้อยมากๆค่ะ เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บี เอส ไอ และ warranty มีให้ยาวๆจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สำหรับราคาเปิดตัวของรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะ Europa Motor เสนอขายเพียง สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ และอีกคันหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำคือคันนี้เลยค่ะ BMW X ไฟว์ สามสิบ ดี M Sport ค่ะ รถคันนี้ใหม่มากๆค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ รถเป็นรถใหม่นะคะ ป้ายแดงกำลังรอจดทะเบียนอยู่เลย ท่านใดที่ได้ไปนะบอกเลยเหมือนได้รถใหม่แน่นอนค่ะ รถคันนี้เลขไมล์น้อยกว่าเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น บี เอส ไอ และ warranty มีให้ยาวๆจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ และสำหรับราคานะคะ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนกว่าบาทค่ะ แต่วันนี้ Europa Motor เสนอขายเพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รถคันนี้จะต้องมีออปชั่นแน่นจัดเต็มแน่นอนค่ะ เพราะว่าปีใหม่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวรถคันนี้กันเลยค่ะ BMW X5 คันนี้นะคะ X5 สามสิบ ดี M Sport โดดเด่นในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่ และรถก็พร้อมที่จะลุยไปกับคุณนะคะ ทุกสภาพพื้นผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง on road แล้วก็ off road เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานมาก ๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้อายก็มีพี่ BMW Genius พี่น็อตมาเป็นคนแนะนำความพิเศษของ X5 คันนี้ค่ะ ขอเชิญพี่น็อตค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น็อต X5 คันนี้โดดเด่นในเรื่องของด้านหน้า มองมากระจังหน้ามีขนาดใหญ่มากๆค่ะ
อ่า ครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Active Air Stream นะครับ ก็สามารถเปิดปิดตามสภาวะของอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับทำให้
ค่ะ
อุณหภูมิของเครื่องยนต์เนี้ยระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนะครับ ไฟหน้าเราก็จะเป็นแบบ Adaptive แอล อี ดี นะครับนะครับมาพร้อมด้วยชุดแต่ง
ค่ะ
M Sport นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ
น่าหล่อมากๆค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ล่ะคะ
ส่วนเครื่องยนต์จะเป็น
ใหญ่แบบนี้ ค่ะ
ดีเซลนะครับ สามพัน ซีซี นะครับ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ ซึ่งมาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ X-Drive นะครับ ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ครับ ให้พละกำลังในการขับขี่อย่างที่น้องอายพูดครับ ทั้ง on road และ off road ครับ ไปได้ทุกพื้นที่จริงๆครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ
ได้ครับ
มาดูด้านข้างเริ่มจากล้อเลยค่ะ
อ่า นะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมยางรันแฟตนะครับ แต่ในพิเศษที่ว่าข้างในครับจะเป็นคาลิเปอร์ M นะครับ ก็คือสีน้ำเงินนะครับ เราสามารถ upsize ให้มันเป็นสีแดงครับ เป็น M Performance ได้อีกนะครับ
ว้าว ค่ะ
การตกแต่งด้านข้างครับ ก็ตกแต่งไปด้วย Black High Gloss นะครับ รวมไปถึงทั้ง rack หลังคาและคิ้วประตูนะครับ มาดูประตูกันจะเป็นประตูแบบ Soft Close นะครับ ก็เป็นประตูดูดนะครับ
ปิดเบาๆได้เลย นี่
อ่า soft close ทั้ง สี่ บานนะครับ มาพร้อมด้วยระบบ
ค่ะ
Comfort Access นะครับ ก็คือเปิดปิดรถสัมผัส โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจกดนะครับ
นี่
เรามาดูด้านท้ายกันครับว่าด้านท้ายเนี่ยมีความพิเศษยังไงกันครับ
ค่ะ มาดูส่วนท้ายของรถ X5 คันนี้
อ่า
โดดเด่นสะดุดตาด้วยไฟท้ายค่ะพี่น็อต ออกแบบสวยงามแบบสามมิติเลย
ใช่ครับ ไฟท้ายจะเป็น สาม ดี แบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นแอล
นี่
อี ดี ทั้งโคมนะครับ เราก็สามารถทำให้ทัศนวิสัยในการมองจากข้างหลังอ่ะได้เห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะครับ
โดดเด่นค่ะ
ครับ ส่วนด้านด้านล่างนี้ diffuser ด้านท้ายนะครับ ก็เป็นแบบ M Sport นะครับ มาพร้อมปลายท่อคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันไหมน้องอายว่าพื้นที่จะเก็บของได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับ
มาค่ะ อยากเห็นแล้ว
อ่าผมจะใช้เท้าในการเปิดนะครับนะครับ อ่าไฟท้าย
นี่เปิดแบบสองชิ้นเลยมีทั้งด้านบนด้านล่างด้วย
เป็น ใช่ครับเป็นฝาท้ายแบบสองชิ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งในชิ้นนี้นะครับก็จะรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับ
โอ้ยอย่างนี้แปลว่าไอนั่งได้อ่า
ก็สามารถนั่งได้แบบทั้งสองคนนะครับก็
ชิลๆค่ะ
balance กันประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เรามาดูด้านท้ายรถกันนะครับว่าที่เก็บของ
ภายใน กว้างมากๆเลยพี่น็อต
นะครับ
น่าจะใส่กระเป๋าเดินทางได้แบบหลายใบเลยนะ สามใบนี่ก็พอ
ใช่ครับ แล้วเราก็สามารถพับเบาะได้นะครับลองพับเบาะกัน
ค่ะ นะ
นี่
นี่ เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นไปได้อีก
อ่า ส่วนม่านนะครับมาเป็นม่านไฟฟ้านะครับเราสามารถสั่งเก็บได้นะครับต้องอายกดปุ่มด้านล่างให้พี่หน่อย
นี่
ม่านก็จะถูกเก็บฝังเข้าไปที่ด้านล่างนะครับก็ทำให้เราเก็บของได้ ใหญ่ขึ้นนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น
ค่ะ ใส่ได้แบบจุใจ
โอเค
ถึงด้านในนู้นเลยค่ะ กว้างมากๆเลย เอ็กซ์ ห้า คันนี้
ครับเป็นเป็น เอส เอ วี ที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ
พร้อมลุยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันนะครับว่าด้านในมี option อะไรบ้างนะครับในเรื่องในการขับขี่นะครับแล้วก็ในเรื่องความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปค่ะ มาดูด้านในของ BMW X ไฟว์ คันนี้กันค่ะ เริ่มกันที่เบาะก่อนเลยพี่น็อต คันนี้เบาะหนังแท้ดาโคต้า
อ่า
สีน้ำตาลมอคค่านะคะ
มีว่าค่าดูจากสภาพ
ส อืม
สภาพแล้วก็ถือว่าใหม่
ใหม่อยู่แล้วรถ
นะครับก็ยังยังใหม่อยู่
รถคันนี้ป้ายแดงรอจดทะเบียน
ไม่ช้ำเลย
นั่งมาน้อยมากๆ ใช้งานน้อยมากๆค่ะ แล้วก็ เบาะ ที่นั่งคู่หน้าปรับระดับไฟฟ้าได้ด้วย
ใช่ครับ
เนาะ นอกจากนี้เบาะคนขับสามารถ Memory Seat ได้สองตำแหน่ง
อ่า ครับในสิ่งที่ Memory นะครับก็จะจำสามอย่างนะครับก็คือหนึ่งเบาะสองกระจกมองข้างนะครับสามคือพวงมาลัยนะครับเขาก็จะไปพร้อมกันทั้งสามอย่างนะครับ
อืม มาเป็นเซตเลย
ใช่
อ่า สะดวกสบายมากๆค่ะ แล้วก็
ส่วน พวงมาลัยนะครับก็
ค่ะ
M Sport นะนะครับจะให้จะให้ผิวพื้นผิวสัมผัสที่ค่อนข้างเรียบและนุ่มนะครับ
จับกระชับมือ
ใช่ครับแล้วก็มี Paddle Shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับตาม
ค่ะ
ที่เราต้องการได้เลยเป็นแมนนวลนะครับ
ค่ะ มี Cruise Control ด้วยเนาะ
ด้านซ้ายนะครับจะเป็น Cruise Control คือรักษาความเร็วโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็น Multi Function ในการควบคุมระบบ Entertainment ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ มาดู
อ่าส่วนที่ก้านนี้นะครับความพิเศษของมันก็คือตัว
ค่ะ
Adaptive นะครับก็คือตัว ไฟสูงอัตโนมัตินะครับเพียงกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับสัญลักษณ์มันก็จะขึ้นเป็นตัว A ขึ้นมาให้ เดี๋ยวเขาจะเปิดไฟสูงให้เองอัตโนมัตินะครับแหวกหลบให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไปแยงรถคันข้างหน้านะ
อืม ค่ะ
นะครับ เรือนไมล์นะครับจะเป็น
มา ต่อกันที่หน้าจอเรือนไมล์ค่ะ
จะเป็น Full Digital แล้วนะครับ ก็คือเป็นระบบ ไอ ดี เซเว่น นะครับ เปลี่ยนสีตามโหมดของการขับขี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้เข้ากับอารมณ์นะครับ
ค่ะ
ส่วนหน้าจอนี้ก็ให้หน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ
ใหญ่มากค่ะ
ทัชสกรีนนะครับ ครับ เราสามารถเลือกไลฟ์ได้นะครับ แล้วก็customize ได้หลายรูปแบบนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ
อื ม
แต่แผนที่นะครับ มันก็จะเป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้
ตัวหนังสือใหญ่ชัดเจนมาก ๆ ค่ะ
ส่วนหน้าจอนะครับก็รองรับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ที่นำทางอันนี้ก็จะ Real Time Traffic ด้วยนะครับ ก็บอกสถานะจราจรนะครับ
อื ม
ว่าตอนนี้สถานะจราจรมันเป็นเขียวเหลืองแดง
อ๋อ รู้ได้เลยว่ารถติดอยู่หรือเปล่า
ใช่
อย่างงี้เนาะ
ใช่ ด้วยความพิเศษนะครับ เราก็จะสามารถดูได้ว่าตรงไหนมันมีสิ่งก่อสร้างไหม
อ๋อ ละเอียดมาก ๆค่ะ
ใช่ ส่วนด้านลงมาข้างล่างนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็คือระบบ Driving Assistant นะครับ ก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ
ค่ะ
เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้ปิดการแจ้งเตือนดึงพวงมาลัยกลับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็
อืม
สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ
ช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้อย่างดีเลยค่ะ
ใช่ ส่วนแอร์นะครับมาข้างล่างก็จะเป็น Air Two Zone นะครับ ก็สามารถปรับแยกอิสระได้ทั้งคนผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านล่างนี้ครับก็จะเป็นพวกเอ่อ favorite button นะครับ ก็คือ memory สิ่งที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันสิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็คือปุ่ม shortcut นะครับ
ค่ะ
เช่น เราจะ save เบอร์โทรด่วนก็ได้นะครับ save
อื ม
Home Address ก็ได้นะครับหรือจะ
ค่ะ
save คลื่นวิทยุก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับที่ผมวางไว้ก็จะเป็น wireless charging นะครับ ก็คือ
ค่ะ
ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ความพิเศษก็คือที่วางแก้วน้ำจะสามารถปรับ ปรับควบคุมอุณหภูมิร้อนเย็นได้ด้วยนะ
ว้าว
นะครับพอเรากดแล้วก็จะมีไฟขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
นะครับ ก็ถ้าเราจะใช้เราจะใช้ที่วางแก้วนี้ได้ได้ประสิทธิภาพที่ดีก็คือต้องเป็นแก้วแบบรักษาอุณหภูมิอะ
ค่ะเก็บความร้อนความเย็นได้ค่ะ
เยติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ครับ
เกียร์ขนาดเล็กมากเลยพี่โน้ต จับแล้วก็แบบกระชับมือ
อ่ามันเป็น มันเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตครับ
ค่ะ
นะครับ มาพร้อมด้วยระบบการขับขี่นะครับ หรือ Driving Experience Control นะครับ ก็คือเราสามารถปรับโหมดในการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อ่า นะครับ default แรกที่เราสตาร์ทรถขึ้นมา มันจะถูกตั้งอยู่ที่โหมด Comfort ก็คือขับแบบสบายๆนะครับ
อืม
โหมดสปอร์ตครับก็สำหรับคนที่ต้องการอัตราเร่งที่ดีนะครับ และรถในรถรุ่นนี้นะครับ ปรับช่วงล่างให้แข็งขึ้นด้วยนะนะครับ
ค่ะ
เวลาที่เราขับเร็วๆ ก็ทำให้การควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะขับแบบประหยัดน้ำมันนะครับ ก็กด Eco Pro ได้นะครับ
อ่า
ส่วนโหมด Adaptive นะครับ ก็จะปรับสภาวะช่วงล่างให้เข้ากับความเร็วและพื้นถนน
ค่ะ อื
อ่านะครับ
ม
เช่น รถเขาจะรู้ครับว่าข้างหน้ามันเป็นทางสะพานหรือทางโค้งนะครับ
ค่ะ
ก็เขาจะปรับให้มัน balance กันนะครับ ส่วนนี้ก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีมาพร้อมระบบออโต้โฮนะครับ
อ่า
ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระอ่าเก็บของหน่อย
นี่ มีช่องขนาดใหญ่
อ่ามาพร้อมด้วยหัว Type C นะครับ เป็น Fast Charge
ค่ะ รองรับแล้วค่ะ
นะครับ มาถึงด้านบนนะครับ ก็จะมี Panorama Glass Roof นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ถึงผู้โดยสารด้านหลังนะครับ
อืม ชมวิวกันค่ะ
ทำให้ ทัศนียภาพในการขับขี่ก็ดูโปร่งสบายมากขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ส่วนที่นั่งด้านหลังค่ะบอกเลยกว้างสะดวกสบายนะคะ คนตัวสูงขายาวนั่งได้สบายค่ะ ขาไม่ติดแน่นอนค่ะพี่น็อต
ส่วน Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ หก สี สิบเอ็ด เฉดนะครับ
นั่งอย่างสบายด้วย แอร์ด้านหลังก็มีมาให้นะคะ
แล้วก็ม่านม่านด้านข้างนะครับม่านม่านข้างก็สามารถดึงได้เป็น manual นะครับ ทั้งทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา
และนี่ก็คือรถ BMW X ไฟว์ เอส เอ วี จาก BMW ที่ไออยากจะแนะนำให้คุณเป็นเจ้าของกันค่ะ ย้ำอีกทีรถคันนี้พี่น็อต
ครับ รถคันนี้ครับ ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
น้อยมากๆค่ะ
รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถคันนี้จะหมด บี เอส ไอ อีกทีหนึ่งคือเดือน สิบ สองพันยี่สิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับ
อืม ใช้ได้อีกยาวๆ
ส่วนราคาเป็นยังไงครับคุณไอ
คือรถคันนี้ค่ะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เป็นรถใหม่ป้ายแดงไมล์น้อยนะคะ ตอนนี้กำลังรอจดทะเบียนอยู่ ถ้าคุณลูกค้าซื้อไป ราคาจะถูกกว่ารถใหม่เกือบ หนึ่งล้านบาทค่ะ
โอ้
ราคาที่ Europa Motor เสนอขายค่ะ เพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
ครับมาชมรถจริงกันได้เลยนะครับ ที่สาขา
ค่ะ
BMW ยูโรป้าราชพฤกษ์นะครับ
ใช่ค่ะ คุ้มมากๆ รีบตัดสินใจนะคะ รถคันนี้อยู่ไม่นานแน่ๆค่ะ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ ลูกค้าที่ใช้บริการนะคะ สามารถเข้าใช้บริการ Europa Motor ได้ สาม สาขาเลยค่ะ ที่นี่นะคะ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ BMW Europa Motor สาขาจรัญสนิทวงศ์ สิบสี่ และ BMW Europa Motor สาขาพระรามสองค่ะ สามารถรับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ เลขไมล์น้อย ราคาดีการันตีคุณภาพจากอายได้ใหม่นะคะ ทาง Channel ต่างๆ จาก Europa Motor ค่ะ Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันมาได้ค่ะ ทาง Line Official at europa usedcar ค่ะ วันนี้อายต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ